ใส่แฮเด้อ เวลาเจ้าตากเลยคู่โคโค่แหละในอยู่นี่
อืมนั่นแหละ
ชันไปทางซ้ายทางขวา ตกก็เก็บเอา ในมันหล่นก็บ่ต้องเก็บ
เพราะว่าเก็บไว้นี่เฮ็ดนี่ให้ซอยน้องจังน้อยสิซอยเพิ่นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิให้เนาะ
เจ้าลองมาช่วยกว่า
เอ้ยนี่มันก็ม่วนอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาในของเพิ่นสิยากกว่าเนาะ
เบิ่งเนาะเบิ่งสาวบัวแกะอันนั้นใส่ก็เอาออกให้ชาวทองเพิ่นชัน บัดชาววาดเพิ่นเฮ็ดโดดจักบ่ซังนะเห็นน้องบ่ปากโลด ใส่ก็บ่ดึงออกว่า
เป็นอะไรเขา
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาทางน้องเจมี่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แวะเข้ามาเยี่ยมยามเพิ่นหรือว่ามาดินน้ำทางน้องเพิ่นเนาะกำลังแกะงิ้วอยู่ เพราะว่างิ้วของน้องนี่แกะไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ายังอีกในต้นนี่ก็ยังรกๆเนาะยังอีกสองต้นถือว่าต้นบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกะอยู่ห่มไผดอกลมพัดเย็นจ่วยๆเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปทักทายโอลมกับทางน้องเพิ่นก่อนจักเด็กจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนบรรยากาศอยู่ห่มม่วง ลมพัดเย็นเจือจ้วย ใครเราแกะอยู่หลายคนนี่เนาะ ช่วงสิแล้วไวอยู่ <laughs> เพิ่น
ย่างไปย่างมาวันก็บ่เตะเท่าไหร่
เอาไปใช้ได้พูนะสบายดี
โอ้ยสบายดี
โดย บ่ได้ไปใช้บ่มื้อนี้แกะงิ้วอย่างเดียว
บ่นั่งเก้งอยู่อย่างเดียว
เนาะ คุณหลานเพิ่นก็นั่ง งิ้วเลยนี่
คนน้อย
อ่าน
อย่าเฮ็ดแต่ซั่นเด้อลูก
อย่าแกล้งสิเพิ่นนะ
ไผฉานะ
มันถึกเพิ่นนะเพิ่นหายเด้
บ่
เพิ่น
อืม
น้องเจมี่ไผนะ
อันนี้น้องสาว
น้องชาวลาว มาข่อยก็บ่เห็น
เจ้าผู้งามได้นี่
มาเห็นมื้อนี้แล้วข่อย
น้องสาวเพิ่น
แม่น
โอ้ยอย่าลูกเอา
เอ้า
โดยสบายดี
ลุ่มเลยเอาลุ่มเลยเอาลุ่มข่อยเลยเอา
เป็นยังไงลูกนะ
เอ อ
นี่ แก้มบางงิ้วเฮ้ย
เอาคือบ่พากันมาแกะอยู่พี่นี่อยู่
นั่งทางกลางเลยเนาะนี่เนาะ
ไปนั่งทางนั่นปุ้ม
สาดพี่
สบายดีเพิ่นไงเพิ่นอีกอยู่ใช่เนาะสบายดีกันไหมสบายด
ลูกหลานไหม สบายดีลูกสบายดีสัตว์
สบายดีก่อนเด้อ
สบายดีก่อนไหม
ยกมือเลยลูก
ให้แม่เพิ่นนะ
แม่คนอุ้มให้
เพิ่นให้ได้เพิ่น
อย่าไปก่อน
<laughs>
บ่เอาไปบ่ได้ลูกบ่ได้เด้อนี่
แม่เพิ่นไปใช้ฉันน้องเจมิ
เพิ่นไปติดจักจั่นแม่เพิ่นนะ
เพิ่นนั่งนะ
เออ
โดย
น้องเอมี่บ่ได้ไปไสมานี่
บ่อยู่แก้งิ้ว <laughs> โดย
แกงิ้วเนาะ งิ้วของไผเอาลงให้น้องเอมี่
อันต่อยเอา เอาไม้ต่อยเอา
เออ
เอาไม่ต่อยเอาเนาะคิดว่า
โดย
ต้นวักชูงๆเนาะ
ไปขึ้น สูงไปนั่นกันสิได้เบิดอยู่บ่แบบนั้นน่ะ
ครับ
บ่เอาบ่ได้มีแต่ป้าให้มันห่าวมันหล่นเองแล้วเก็บ
เออ
โอ้เนาะ
เอา
สูงงิ้วกะป้าให้มันล้นมันห่าว
ต้อง ขึ้นไปแล้วจอดลงมาได้แบบนี้เนาะ
โย แนวเราอันบ่มีลูกเคยเนาะ
เอ
แม่นบ่มีลูกเขย
อกับ ปกติเราแหละเนาะ
ถ้าบ่มีลูกเคยยังไงเลย
เราก็หาอยู่เด้
กำลังหาเนาะ
มีผู้มาคุยอยู่บ่โทรเข้ามาอยู่บ่
กินบ่ กินบ่ชาบัว
มีอยู่
อันนี้เขาเอิ้น
อ่ะกินเลยกินเลยเจ้านะ
อันนั้นชาไข่มุกเอ้ย
<laughs> ชาไก่หมด
ผู้ใดสิมาเป็นลูกอันเคยหรือว่าอันว่าเป็นแฟนน้องเอมี่ต้องได้มือขึ้นต้นงิ้วได้นี่เนาะ ขึ้นต้นงิ้วไหวอยู่บ่หนุ่มๆบ่
อือ
บ่ไหวก็ต้องไหวแหล้วเนาะ
โดย
โยมาก็ต้องไวแล้วเว้ย เนาะ
กินข้าวเช้ากับหยังหน่อยมี่
กินอันขั่วแมงจีนาย
มีกินนาย
ไปกล้าบ่คือจังได
แม่นไปก้าน
เอ้า มีบ่
อ้าย
มี
จะบ่การน่ะ
เออ
แม่นอ้ายไปก้านคืนนี้
โอ้
การเองเลย
ไปกินเองกินนายคือว่าแม่งกิ้งดีดเนาะ
โดย โดย
ใหญ่
<laughs>
เพราะว่า ยัน FC บ่เข้าใจก็ได้แปลให้ได้ว่าแมงกินนายก็คือแมงกิ้งดีดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
จริงจริงดิบ่
แม่นคนไทยคนเอิ้นแมงกิ้งดีดเด้
โอ้ ไปบ่ฮู้เฮ้ยไปกินอีกกินนายเนาะ
น้องเจ้ามีครอบครัวหรอบ่
บ่ยังโสดคือกัน
เออ
อืม
อันนี้ก็น้องสาวโสดคือกันเนาะนี่น้องอุ้มอันนี้นะ
หน้าตาคล้ายๆกัน น้องอุ้ม
แม่นว่าต้องอุ้มใช่บ่
อายุจักปี
โดย
โอ้ข่อยลืมชื่อแล้ว
เพิ่นน่ะ
อายุ18ปี
18 ปีว่า
เออ 18
โดย
คนนั้นในฉันคนน้องลานะ
แต่ความใหญ่นี่
ผู้นั้นอายุ 16 17นี่แหละโดย
สิกลัวเจ้าได้เลยเนาะ แม่นบ่
อืมก็ลองตอนเช้าขึ้นเนาะ
แม่น
<laughs> เพิ่นกำลังขึ้นใหม่แล้วเนาะเฮาอยู่ตัวแล้วบ่
แม่น <laughs>
<laughs>
ผมกำลังเป็นวัยรุ่นเนาะ
อืม
ตอนนั้นผู้สาวหนุ่มเพิ่น
เพลงอยู่ซอยน้องเอมมี่กันเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ได้ไว้ๆกับไปต่อยใหม่
<laughs> น้ำต้นยังหลายอยู่เนาะ
ทำเพิ่นยังหลายยังเหลือเพียบ
ห่าวได้ก็มีบ่
ข่อยคิดว่าบ่มีบ่ว่าแงนคิดว่ามาคะมาค้านัวอยู่
ขนาดห้านลงมาจากต้นน่ะน้องเอมี่
มันไปต่อยเอาเทื่อ
จากต้นน่ะเจ้าหานลงมา
ละต้น
บริหารแบบว่าต่อยเอาเพราะว่า
เออเด่นหานโจรนี่
อ๋อ อันนี้แบบเขาเจ้าลูกป้าแบบมาฝึกงานเอา
อืมว่าง่ายของเฮามันหลายอยู่แล้ว
คุณต้นพุ่นเลย ต้นไปฮอดพุ่นได้อันหิม ไหนาพุ่น
อืมเฮ็ดหยัง
อันนั้นนะของเขาอยู่ริมแม่น้ำตัวนะ
อ๋อเถียงกับเจ้าอยู่ในหันแม่นบ่
เออ
แม่น
อ๋อเป็นของเจ้าเนาะ
คนน่ะเจ้าว่าสัน
โดย
อืม
งิ้วเนี่ยเอาทุกปีว่าน้องเอมมี่บ่ได้ขายบ่ได้หยังบ่
บ่เอาทุกปี
ดูมาพี่เนี่ยสาวทอง
คิดว่าขายนำ
สิแก้ให้ทั้งน้องเอมี่เพิ่น
เพราะว่า เอาแบบมาไว้หยัดหมอนเด้แบบ
อื
ยังบ่เชื่อ
เอาหยัดหมอนหยัดเสื้อนอนบางทีแบบ
เด้อต้องยัดได้เนาะลูกสาวเด้
โดย
ชาวลายเนาะ
นั่นก็สาวนี่ก็สาวยัดขึ้นเฮือนแม่ย่าแล้วเนาะ
เพราะว่าถ้าประเทศนี้ดาวบ้านเฮาเนาะถ้ามี
ประเพณีประเพณี
<laughs> ครอบครัวก็ต้องแบบว่า
ประเพณี
มีเสื้อมีสาดมีหมอนเนาะก็ได้ไปขึ้นเฮือนย่าแบบนี้เนาะ
โดย
อืม
โดย
ก็เลยต้องมีอัน
แม่น
เอาแต่ต้องแกะ
งิ้วหรือว่ามังนนนี่แหละพ่อพี่น้อง
แม่น ผู้ใดมีเงินก็ไปซื้อเอา
นุ่นนุ่นนุ่น
บางนุ่นนี่เออ
บังนุ่นบ่
<laughs>
โอ้ คิดว่าอันนั้นเนาะข่อยก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ว่าบังนุ่นเนาะนุ่นบ่นุ่นดิ ของแก้บังนุ่น
หมุดจัก
มานอนเฮือนว่าเมื่อคืนนี่น้องเอมี่
มันจะก็มาเข้าตา
โดย
ข่อยคิดว่าไกลบ่แม่นเนาะ
ตื่นเช้าก็ได้มาเนาะ
เพิ่นบริการแม่งอันนั้นบ่เมื่อคืนการได้
แม่นตื่นเช้าแล้วมาแต่เช้า
อืม
แม่งจิ้งหรีดบ่บริการเลยหยังเอิ้นนะแม่งหยังขนน
บ่ บริการแม่ขนุน
อืม
ก้านแต่จิ้งหรีดเพราะว่า
มีหลายบ่
มื้อนั้นก้านแล้ว
มีหลายบ่
ก็มีหลายอยู่
โอ้เนาะ คือว่าได้นอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลย
โดย
อืม
อยากกินหยังก็ลงไปหาก้านเอา
โดย
ถ้ามันมีก็พอได้อยู่โรงการจ้ะ
พอได้ขัวเนาะ สู่ลูกสู่เต้ากิน
แม่นแบบ พอได้ก้านกินหั้นแหละตามมื้อนี้
อืม ให้ลูกให้หลาน
คักได้มักงิ้วอันนี้ค่ะแกะง่ายอันนี้
แกะง่ายเนาะ
อืมมักงิ้วนี่แกะง่ายเลย
ได้อบบ่น้องอันนี้คือว่าแกะมาได้ต่อยเด้อ อัน
อืม
ต่อย <laughs>
เจ้า
เจ้า
ก็
มีแต่
ว่าต่อยลงเดี๋ยวเฮ้ย
ว่าก็เว้ากลับเนาะ อันคือว่าต่อยลงมาแต่แกะโดดนะ
โดย
อืม
ต่อยลงมาเดี๋ยวจะแกะ
ก็ว่า ต่อยไอ้แกะโดด บอกผิดไปเนาะ
สิขึ้นไปนั่งแก้อยู่ต้นบ่เนาะ
ลกในหนึ่งมันจะได้หัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สิยากอีกแล้ว
จังไง
กลัวอยู่แล้ว
ผมบ่ได้เครียดอยากได้
ขนาดว่าตลกเลยน้องอันสาวเพิ่นน้องสาวของ
น้องเอมี่
แมน เราบ่ยิ้มเลย
เราก็ยิ้มอยู่เราก็นะ
เป็น เพิ่นเป็นคนขี้อาย
เพิ่นอายเพิ่นก็เลยบ่อยาก
เออ
โดย
ยิ้มเนาะ
โดย
เราขี้อายนั่นแหละเราสิได้ผัวก่อนเจ้า
อืม
<laughs> อายเงียบๆอยู่ท้ายว่าเราพลาดเรียบเลย
มีแต่สาวขี้อาย
ต้องมาไปโทษว่าไอ้น้องเงินเนาะ
เนาะ
<laughs> อ้าวเนาะ เราบ่ได้โชว์อีลาคือเจ้าเด้อ
เดี๋ยวบ่หัวกันคือดอกเพิ่นพี่น้องเนาะ
อืม
มาดิดน้ำเพิ่น สิให้อยู่หน้าบูดหน้าบึ้งก็บ่คือแหละเนาะมาดิดน้ำเพิ่นเฮาก็ต้องเว้าแบบ ให้เป็นไตหัวแน่
ไก่คักอันนี้มีไก่สูงเนาะไก่นาเพิ่น
โดย นี่ไก่ตี
ไก่อ้าย
อ๋อ
ไก่ตีอีพ่อเพิ่น
บ่คือไก่พ่อเจ้าบ่
โอ้
เพิ่นเอาไว้อันนั่นเนาะ
เพิ่นเลี้ยงเอาไว้ไปตี
อืม
มีไก่เก่งอยู่ว่าน้องมีนี่ แต่แกบ่เก่งก็ตีไปแล้ว
ก็บ่รู้นำเพิ่น
<laughs> ตัวใดบ่เก่งลกหมอเนาะ
โอ้
มักเด้ความมักของเราเนาะ
เดี๋ยวตั้งใจสมาธิเอาอัน
มักไปมักมันเนาะ
แม่น
บอกไม่ออกอยู่ ปิดหนาวพี่นะเฮ้ยผู้สาวนะ
<laughs>
ผู้สาวนะ
นั่งใกล้เอื้อยนี่นะบ่
เพิ่นยังโรงเรียนอยู่บ่
บ่ออกแล้ว
น้องเจ้า เพิ่นเรียนทันห้องหยังอะนะ
เรียนห้องม.4แล้วก็ออก
เออ
พอได้พอเขียนได้อ่านออกก็พอเนาะ
โดย คันว่าสิเรียนต่อก็บ่มีเงินซุกยู้เพิ่น
อืม
แม่คันเรียนเป็นครูอาจารย์แพทย์หมอก็
โดย
อย่าเฮียนมาแกะหิ้วดีกว่าบ่
โดย
เรียนที่นี่สบายเนาะ ได้อีกมันก็บ่ได้เปลืองเงินอีก
มีแต่ให้ย่าหั้นแหล้ว
เจ้าหน่อยก็ ชื่อเสื้อชื่อมอนนี่มายัดนิ้วนี่
อืม
ยัดเอาคูปีบ่นิ้วนี่
เอาคุปี
ยัดคูปีอีก
โดย
เออ
บางทีก็เฮาย้านแบบ หมอกมอนแบบเป็นงานดอกงานดองเฮาก็เอาไปช่วยเพิ่นโดย
เอาไปช่วยเขาเจ้าเนาะ
แต่ขึ้นเฮือนขึ้นหยังไปนี่เนาะ
เออ
โดย
ซอยนำแน่
เราก็ไปช่วยเพิ่นแหน่ มีหลาย
ก็
ตาบัวเจ้าก็แกะออกบ่ได้ควร
เวลานั้นก็มันใกล้จะห่าวก็ให้มันล่นลงมาเองจังได้บ่ได้ล่นบ่เบิดก็บ่เอาเนาะล่ะ
ได้
โดย
อืมมันสูงโพดเนาะ
อืม ถ้าว่าขึ้นได้เทื่อนึงเนาะเฮาก็
ตอนมัน
แม่นย้อนหานลงมาเลย งานที่นั่นก็ยามผลก็ปลูกอีกบัดนี้ <laughs> ว้าแกะจนบ่หวาดบ่ไหว
ต้นงิ้วนี่ก็ปลูกง่ายเนาะ
ขายเอาขายก็ได้
โดย
แม่น
เอาสักลำมันใส่ซื้อกะติด
เฮาต้องเอาลงมา ตอนเขียวๆนี่เวลาเฮาใส่กระสอบอีหยังเฮาก็ต้องแบบมันสิแกะง่ายแน่
โอ้ปอสาบัว
แบบนี้แม่นเพราะว่ามันได้เด้ เฮาสิมาปะไว้แบบนี้มันก็สิหาวก่อน แกะไปเรื่อยๆ
น่าจะก็มีต้นนี้อยู่ซะบัว
โอ้ยมีต้นเดียวน้อยเดียวนึงเลยบ่เต็มฮอดชอบ
เออก็บ่ปลูกเลย
ที่ชั่วปลูกอะไรเนี่ยโคนน้อง
เออ
เอ้า
โคนต้นน้ำงิ้วในน้องเอมี่ได้มาปลูก
บ่อยู่ในมันเอาได้ไหมนะปลูกให้เอา
บ่ แต่ก่อนนี่หลายเนาะเฮือนข่อยเนาะ
ว่าเดี๋ยวเป็นจังมัน
บัดนี้รถ มันก็ เริ่มอายุหลายแล้วก็มอดอีหยังกินนอนอีหยังกินเหงาอีหยังมัน
อืม
เบิด แล้วก็
นั่นเนาะ
แต่ก่อนก็บ่ได้ค่อยมีอันตู้อีหยังเนาะก็
กินข้าวเช้ากับหยังแถวน้องหลามัน
กินกับขั่วแมงจีนาย
หนูเจาะเบิด
เออลืมเนาะข่อยขอข่อยถามให้เพิ่นอยู่
เออถามแล้วก็ถามอีกเนาะอะไร
ว่าแต่ข่อยนะเจ้านะ
เนาะเออข่อยถาม
ว่าแต่ข่อย
เป็น
เรื่องแต่เรื่องกินเนาะ
ลืมๆไปว่าไดเนาะ
<laughs> บัดข่อยดื่มนี่เว้าข่อยนะ บัดเพิ่นดื่มแล้ว <laughs> หูกายเพิ่นกะ
จะหัวว่าได้ขึ้นเนาะวันนี้เนาะได้โอกาสแล้วจะหัว
<laughs> เนาะ
โอ้ยเนาะ
ว่านี่ก็สิได้
บ่เมื่อวานนี่
กำลังถามไปเรื่อยๆบัดแล้วข่อยบัดถามมากินข้าวกับหยัง
บ่ทันใดก็สิลืมกันแหล้วเนาะบัดนี้
แม่น บ่เมื่อวานนี่ข่อยถามจบปึ๊บเจ้าถามปับเลยอันนั้นนะ เนาะ
สิลืมกันบ่ลืมหรอกกัน นวลที่หัวนี่กับนวลมันแบบว่ามันเกแต่มันนวลดำไปเลยเนาะ
แกะงิ้ว แม่น
พอดีชันเอาเนาะ
ง่าย
ว่ากูบ่ได้ไปทางใด
แม่น
แต่แกะงิ้วแกะงิ้วป๊าๆเพิ่นสิเบิดหลายต้นเติบ
ยังสองต้นใหญ่เลยนะ
ตอนเที่ยงได้สาได้เมนูกินแล้วบ่ตอนเที่ยง
แกงหน่อไม้บ่
ตอนเที่ยงบ่พู้นแหละ ถ้าเพิ่นมาแต่ติดจักจั่นพู้นแหละ
กินจักรจันทร์เนาะ
เออตำเนาะ
โดย
ตำแล้วก็วายเข่าวันนี้
ตำกิน
เห็ดใหญ่ๆรถ <laughs> วายข้าวอันปั้นใหญ่ๆบ่
ถ้าจะกินแกงหน่อไม้ต้องไปหาอยู่ไสน้องเอมี่
พู้ลงไปหาอยู่ห้วยพู้น
อ๋อมีว่าอยู่ในห้วยกะ
โดยมี
มันชุ่มเนาะ
พอได้อยู่เนาะฝนตก
แม่น พอได้แกงอยู่หากะ
ผมได้ไปก็พอได้แกงอยู่เนาะ
โดย
ไปบ่ซะบัว
หาไม่มาเก็บ
ไปทำเจ้าไปเนาะ
บ่เมื่อวานแกงหน่อไม้เขาเจ้าแกงแซ่บๆเนาะ
แต่ว่านี่ไปสองเฮือนก็กินแกงหน่อไม้เบิดสองเฮือนบ้านห้วยเหมาเนาะห้วยเหมาใหญ่นะ
โดย
แต่แม่นเจ้าของอยากกินข้าว
บ่โดนแกงแซ่บนะ นั่นล่ะ สองคนสามคน
สาวโสดบ่
แม่นค่ะสุด
สดอิงติ่งนะเพิ่นหากันมาแต่ไทยเด้มาดินบุญใหญ่เด้
เจออิงติ้งครับบ่
สดอิงติ่งเลย
จริงๆว่าสาบัวเจ้าย่านนะบ่เจ้าน่ะ
มันบอกอิงติ้ง
อิงติ่งคือกัน
จริงๆบ่
อิงติ่ง
อืม
อิงติ้งสู้ข้อยบ่ได้ดอก
ตำมังหุ่งนะตำมังหุ่งชูกินเด้
อิงติ้งนี่เริ่มสองเริ่มสองบ่
ได้ยินบ่
ที่สองนะ
เพิ่นตำมังหุ่งชูกินเด้
อ๋อ
โอ้กินเนี่ยอยากกินข้าวเนาะกินแล้วหอนท้องวามขึ้นมา
โอ้ยสาบัวก็
โอ้เด่น
ไผกระจมหอนท้องเลย
ว่าเป็น สาบัวก็ว่าเป็นนะสาบัวเนาะ
กูจักว่าวเนาะ เอองิ้วน้องนี่ก็แก้ง่ายเนาะเนาะ หากเอาลงมาทั้งว่าแก้ไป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 เลย
อยู่ว่าแม่แล้วของคนแก่เป็นหมากาบออกเนาะในมันที่เฮิงเตอจะมาแกะเบิ่งในมันน่ะ ผู้เราบ่ปากกันโยเราว่าแกะบ่ว่าตรงในออกแล้วว่า
แต่ว่า
เนาะ ที่จะว่าง่ายง่าย
แต่ว่าจะมาก็ต้องเฮ็ดให้น้องกันเนาะ
ใช่ก็บ่ดึงออกบ่
แก้ง่ายกันว่าแก้ออกจากในแล้วก็โยนให้น้องด้วย
แกจะกาบสิดอกเออ
แก้ออกจากกาบแล้วก็เอาในกับใส่ให้น้องเฮ็ดน้องว่าง่าย
เออ นี่จะว่าง่ายง่ายโอ้ยสาบัวก็ง่ายว่าสาบัวเบิ่งในข่อยนะ โอ้ย
น้องว่าปากอะน้องก็แกะงุบงุบอยู่เนาะ ใส่ตัวน้องเลย
ง่ายแล้วเราว่าง่ายแล้วเรา
ในใจน้องเขาว่าพี่มาพี่มา
ไปหัวเนาะแต่เฮา
อืมผลมาได้ เป็นเพิ่นฮ้องชื่ออีฝนอีก
ใครคนไทยเนาะ พี่น้องเพิ่นเนาะ
เด้เพิ่นฮ้องชื่อหมาเด้
อ๋อ
โอ้
ชื่อหมานะชื่อฝน
มาชื่อพลเนาะ
แม่น
นี่ก็ได้เอิ้นพลพล ด่านน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอิ้นชื่อมาชื่อพล
ตกใจกันเดี๋ยวว่าชื่อคนเนาะ
ชื่อมาชื่อคนเนาะ
ผู้ชายนั้นมีผู้บ่าวแล้วว่าผู้สาวผู้เสียงเงียบ มีหรือบ่ ยังอยู่บ่
ยังเห็นว่า
เออ
เห็นว่าอย่างมีแล้วเนาะ เป็นคนของใจเลย
ยังบ่มีคนของใจ
เออกำลังว่าสิเอามาให้กันมีแล้วเอามาขึ้นมางิ้วนะเฮ้ย
ยังโสดจริงๆ
ผลงานก่อนว่า ถึงโกงิ้วผ่านนี่เอ้าว่าสิ
ผู้ใดอยากมาเล่นก็มาเด้อช่วงนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าช่วงขึ้นมางิ้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มานั่งแกะมังงิ้วกับน้องเพิ่นเนาะ
มาขึ้นมางิ้วให้อันสาวๆเนาะสาวเพื่อนเพิ่นก็มีอยู่3สาวเพิ่นว่า
แม่น ถ้าว่า
ยังโสดไปเลย
นั่งแกะมังงิ้วกันเนี่ยทางพ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้แกะน้ำ
ว้ายได้ยินไปสิย้านผู้บ่าวบ่มาเลยบัด
ก็พอดีเลย เอ้าเนาะ
ยันบ่มาได้ยินว่า
แม่น
ถ้าอยากมาขึ้นมางิ้วติ
ย้านได้แกะงิ้วได้ขึ้นงิ้วฮอดบ่มาซ้ำผู้บ่าวกะ
โอ้ยน่ะห่มก็ห่มต้นม่วงใหญ่ครับเย็นเย็นเนาะ
ไปใครอยู่ฮะ
ค่ะ
อัน
มาทำคะแนนตอนนี้แหละเนาะอาจสิทำตอนใดแต่เนาะ
ปาดใจมากเพราะว่าเราโลหะสิปลายแล้วเป็นแค่คิดหยอกอยู่ได้เลยเนาะ
ว่าก็แบบ50ปลายก็ยังแข็งแรงอยู่ได้
อืม
โอ้โหกาเชียงนะเฮ้ย
สู้อะ
เดี๋ยวเพิ่นว่าเฒ่าแต่แข้วแอวยังหนุ่มเนาะคือว่าแหละ
เอโอเคค่ะ
เอาว่าแบบนั้นเจ้ากะเอาบ่
เอาแต่แค่เอวยังหนุ่ม
ฮะ
เอา
แบบใดก็ได้ก็ได้เอวยังหนุ่มเนาะ
เอาเนาะ
แม่น
เฒ่าจะแขว
กะแนบแอวยังหนุ่ม
แอวยังดี
อืม
ทั้งน้องเอมมี่เพิ่น
โอ้บ่เอา
เอาเพิ่นว่า
ติไผกันนะเฮ้ยแบบแอลบ่ดีเอามาให้ยัง
อืม
มีแต่ว่าเจ็บแอวน่ะติ
เนาะเดี๋ยวเราจะเจ็บแอว เจ็บแอวเจ็บแอวตลอดโอ้
ที่เนี่ย
บ่ไหวเด้อเนาะ
ยังไม่เจ็บแอวยาวยังจะว่าจะยาววะ
เอามาก็มีแต่เจ็บแอวติ
ถึงใจชาวบ้านนะโอ้ย
ใจ
กัดนวดให้แล้วเนาะ
ถึงใจชาวบ้านเลย
เจ็บเอว
หนวดได้เขาจะบอกแอลดีดีแล้ว การหนวดแมว
ตกลงตกลงเสียไหมยังเอามานวดเนาะ
<laughs> ว้ายสิเอาผัวมาก็มีแต่เจ็บแอวบ่ไหวแล้วแนวนี้
ถอยแล้วเนาะ
อืม
โอ้ย
ถ้ากินกับหัวเนาะ
เบิดเท่านี้บ่เอาลงมานะเบิดเท่านี้บ่
โอ้ยังอีก
ยังจะชอบ
อันมันเป็นงิ้วห่าวนี่
เออ
เพราะว่าเฮาสิ
เอาในออกบ่งิ้วหาวอะ
บ่งิ้วห่าวบ่ได้เอาในออกเพราะว่าเฮาแกะแล้วเฮาสิขุนเอาเด้งิ้วห่าว
อืม
เพราะว่า
อืม
ถ้าเฮาสิเอาในออกมันบัดมันปลิวเด้มันห่าวแม่
แม่นลมช้ำเนาะ
สบายเอายัดเขายัดเขาแล้ว
แม่น โดย
เอาไว้ขายแล้วบ่ตัวหาวนะ
ก็เอาไว้หยัดคือกัน
เออแต่ว่าตากอยู่แล้วเนาะตากแล้วมันอิหยัง
แยงแยง
บ่แม่น
ในมันก็ขายบ่ได้วะล่ะ
น้ำแห่เด้
ในมันบ่ได้ขายมีแต่แกะถิ่ม
ในเพิ่นสิ
เฮ็ดจริงเนาะบัดยามนั้นนี่ฝนตกลงมานี่หลายเลยนี่เนาะ
โดย แม่นเกิดซ่องๆอยู่เลย
มันเกิดแม่งนั่นพร้อมไหม
แมงแดงเนาะ
แม่งเอง
โดย
โอ้ยให้เพิ่นเกิดในทางของธรรมชาติได้นะ
ถ้ามีนั่นน่ะเป็นธรรมชาติเนาะ
อืม
แม่นธรรมชาติ
แม่นแม่น
ใช่แฮเด้อ เวลาเจ้าตากเลยคู่โคบแหละในอยู่นี่
อืมนั่นแหละ
ชันไปทั้งชายทั้งครัว ตกก็เก็บเอา ในมันหล่นก็บ่ต้องเก็บ
เพราะว่าเก็บไว้นี่เฮ็ดนี่ให้ซอยน้องเพิ่นจังได๋สิซอยเพิ่นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิให้เนาะ
เจ้าลองมาช่วยกว่า
แค่นี้มันก็ม่วนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาในของมันสิยากกว่าเนาะ
เบิ่งเนาะเบิ่งชาวบัวแกะอันนั้นใส่ก็เอาออกให้ชาวทองเพิ่นชัน บัดชาววาดเพิ่นเฮ็ดโดดจักบ่ช่างนะเห็นน้องบ่ปากโลด
เออ
ใส่ก็บ่ดึงออกว่า
เป็นอะไรเขาเอิ้นก็คล้ายคือเขาจีเด้เขาจี
เออ
ดีเนาะ
ปะเต เออแล้วเพิ่นเฮ็ด ว่าคุมใช้ลาวอยู่เนาะอ่ะทางเฮาก็สิให้ทางน้องเพิ่นแก้มันอยู่ต่อเนาะ ทางเสมอเองก็สิ ให้
ไปซื้อว่าคือว่าไปตลาด
อืม ชื่อมาผาเอื้อยอยู่บ่ ฮะ
สาวบัวที่เจ้าวานที่สาวงามแท้นี่แน่น้องคนนี้แหละน้องโอมนี่แหละ
เออนั่นแหละ ถามเพิ่นทวงเพิ่น มาแต่ตลาดพอดี
เขาตาข่อยเฮิงข่อยบ่มาแท้
เลย
สิให้น่ะ
อืม เจ้าชื่อมากกับแบบนี้บ่สูงเจ้านะ
แม่น
เออ <laughs> ราคาเท่าไหร่อะ
เอากระทั่งไอ้พวกน้องเพิ่นเนาะ
บ่ข่อยเห็นคืออันขาดโพดนะ
เนาะ อันผ่าบ่พอเงินบ่พอหรือว่าผ่าเพิ่นบ่พอเนาะก็ต้องเป็นอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องเข้าใจวัยรุ่น
อืม
อันเงินบ่พอก็ได้ซ้ำนี่น้องวะ
อืม
ก็ได้ส่งแบบนี้เนาะ แฟชั่นนี่พี่น้องเอ้ยตามเงินพวก
ขาดไปเรื่อยๆเนาะมักไผมักมันได้นี่ โอ้ แสนบาท
เงินบ่พอก็แสนปลายได้นี่เนาะเงินบ่พอก็ได้ ทำ200,000นี่ทำใดได้เนาะ
ไม่บัดนี้
แต่น้องเอมี่ไม่ได้เคยนุ่งบ่ส่งอันแบบนี้เงินบ่พอนะ
บ่ บ่แม่น
<laughs> เราบ่มักเลย
บ่แม่นสไตล์น้องแนวนะ
อืม
ว่าสไตล์น้องเอมี่บ่มีต้องนุ่งให้เงินพอด้วยเนาะ
โดย
สไตล์สไตล์มันน้องเอมี่เป็นคนเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเป็นก็มัก อันนั้น สไตล์มันนั่นแหละมัก
แกะอยู่นาเนาะ อืม เมื่อนอนจักคนน่ะอยู่เฮือนน่ะอยู่บ้านน่ะ
สามคนสามคนเอื้อยน้อง
เออผู้นี้ก็เมื่อ
โดย
อืม
น้องเพิ่นนั่นน่ะบ่เว้านำเลยนะน้องหลานนั่นน่ะเนาะ
แม่นผู้นั้นเพิ่นเป็นคนขี้อาย
อายแห้งเพิ่นบ่เว้า
โดย
อืม
เพิ่นก็ใส่หมวกใส่เสื้อแล้วก็มีหมวกอัดไว้บ่เห็นหน้าเพิ่นเนาะ
อายผู้นั้นนะ
ปิดไว้เลย
แม่น
เป็นปิดไว้
อืม อืม
เป็นคนขี้อาย
เพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดดอกเนาะ
โดย
ขนาดผมว่าโทรมายังหนึ่งกันอัด
<laughs>
ยังโทรศัพท์ รับแม่โตรับแม่นอนนอน
<laughs>
ว่าโทรมากันหนิ่งกันเนาะ
มันย่านโทรศัพท์
เออ
เจอเลยไปว่า
โอ้เพิ่นก็เว้าว่าลูกสาวเพิ่นน่ะผู้ว่าโทรมากันหนิ่งกันคุยว่าซั่นเนาะบ่กล้าคุยอายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราอายเด้เนาะ ให้หรอกแบบต่างคนกับต่างโสดแกงิ้วถ้าว่ามีครอบครัวบ่นี้บ่มีผู้แก้นั่น
น้องแก้เก่าแล้วมีกัน
โดย
เอ้าก็เจ้าก็ไปอยู่เฮือนครอบครัวของไผของมันแน่เนาะ
โล มีกันโล เอาก็มาเอาเมื่อแกะ
อืม
โอ้ยคิดจะคองบ่
บ่แม่น เนาะ
ก็สิรบกวนน้องหลายเนาะสิต้องเก้งิ้วซอยน้องเพิ่นก่อนสักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้เนาะสิได้ให้น้องเพิ่นพักผ่อนก็เก้งิ้วไปนำซอยกันสามารถก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
ผู้อยู่แม่น <laughs> สิได้กลับบ่เฮากะ
ก็ สักหน่อยจังกลับเก้งิ้วซอยน้องเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่ามาเด่นน้องๆเพิ่นเด้ผมก็เย็นๆเนาะ
กลับ โดย ว่าสาเฮากะ
โดย
โอ้สบายดีเด้อน้องเอมี่เนาะ
อ่ะสบายดีน้องจิมมี่
โดยสบายดี
โอ้สบายดีน้องอม
สบายดีน้องละเลยผู้เจ้าผู้งามคือเก่า <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็แวะมาหาทางน้องเพิ่นคือเก่าคือเริ่ม ป้าปุ่นต้นงิ้วของน้องเพิ่น ยังบักดกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเทิงพุ่นกะ หาวจนเบิดเนาะขึ้นบ่ได้ทางเทิงพุ่นต้องปล่อยให้เพิ่นหล่นลงมาเอง ยามลมพัด ยามไห้ยามนา พุ่น กองไว้กะ หมากโตที่มันห่าวแล้วเนาะ นาของน้องเพิ่นนี้ถือว่างิ้วหลาย ต้นนี้ก็ถือว่าจรตอยเอาเบิดแล้วนี่เนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นเนาะ เมือนอนบ้านก็ตื่นเช้าก็ต้องมาแกะงิ้วซอยพ่อแม่อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็สาวบัวก็สิไปแกะงิ้วซอยน้องเพิ่นก่อนจักเล็กจักน้อย สาวบัวก็สิได้กลับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามสาวบัวแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆ เนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี